สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้จะพามาดู mu-x 2021 นะครับ คันนี้มาจากกทมนะก็เอามาให้เราติดตั้งเป็นชุดแนวฟัง นอกรถได้ในรถได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็นอกรถก็ฟังนิดหน่อยเพราะว่ารถแนวนี้ก็คงไม่ได้ถึงกับต้องแบบฟังลั่นๆเลยนะครับก็เอาไว้ว่า เอาฟังนอกรถได้แล้วก็ฟังในรถได้นะครับในชุดก็จะเป็นตู้ พื้นตู้พื้นวางหลังนะครับ
จากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผันทำไรใกล้กันจนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า จากน้องสาวปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา วิหกละคร ดังพี่ย้อนกลับนาโอ้น้องแก้วตาสัญญาเข้าคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยหลงคอยทั้ง คืน
ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้ วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะพอ
เดี๋ยวพาดูรายละเอียดงานติดตั้งกันครับ เริ่มจาก ชุดฟิวส์หน้ารถนะครับคันนี้จะมี ชุดฟิวส์แยก2ตัวมันเป็นฟิวส์ main แล้วก็ ฟิวส์เสียงกลางนะครับก็ เดินสายแยก2เส้นนะครับ ส่วน power amp ต่างๆเนี่ยคันนี้จะติดตั้งไว้ที่ใต้เบาะนะครับใต้ที่เบาะนั่งทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็จะเป็นแอมป์เฉพาะพิเศษเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวใหญ่หรืออะไรเนี่ยมันจะวางตามยาว ทีนี้มันก็จะดูไม่ค่อยเหมาะกับรถแนวๆนี้นะครับ คือมันก็จะยื่นออกมานะฮะอันนี้ก็จะไม่มี power amp ยื่นออกมาเลยนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องทำที่ครอบสาย เพราะว่ารถแนวนี้จริงๆถ้าให้ power amp มันยื่นออกมามันจะดูไม่ค่อยเหมาะนะมันดูไม่ค่อยเรียบร้อยอันนี้ก็จะเลือก power amp เฉพาะนะก็จะเป็นยี่ห้อ performance นะครับ2ตัววางอยู่ใต้เบาะนะครับ ส่วนเครื่องเล่นคันนี้จะเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่นะครับไปใช้จอ Android นะ จอ Android อันนี้ก็จะมีเรื่องEP 1คราวที่แล้วเพื่อนๆก็ลองดูกันเผื่อเพื่อนๆที่เพื่อนๆช่างที่กำลังจะติดตั้งรถรุ่นนี้แล้วรถรุ่นนี้มันแกะหน้ากากยากก็ไปดูที่ EP 1ผมอธิบายไว้หมดแล้วเนาะ อันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนไปใช้จอ Android แท้นะครับสเปค แรม 4เน้นเรื่องคุณภาพเสียงด้วยนะจริงๆถ้าเป็นแนวฟังเลยนะครับที่ไม่ต้องการฟังนอกรถเนี่ย ตัวนี้มันจะมี DSP นะมี DSP มาให้เลยนี่ครับ จะมี DSP แท้ๆมาให้เลยนะครับสามารถปรับ Equalizer 31 band นะครับแล้วก็ มี Time Alignment นะครับแล้วก็มี Crossover ในตัว Crossover ในตัวก็จัดความถี่ได้ทั้ง 5 Channel เลยครับอันนี้เป็น 5 Channel แล้วก็จะมี Front Rear นะครับ ชุดหน้าชุดหลังแล้วก็จะมีชุดซับตัด slope ความถี่ได้เป็น DSP คือไม่ต้องใช้ pre ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ pre จะใส่ก็ได้ถ้าเป็นแนวที่ฟังในรถเพราะๆเลยไม่ต้องใช้ pre ก็ได้ถ้าใช้จอตัวนี้นะ ตัวนี้จะไปเน้นเรื่องคุณภาพเสียงด้วยนะครับนอกจากสเปคแรงแล้วก็จะเน้นคุณภาพเสียงด้วยนะครับจะเหมาะสุดเท่าที่ผมขายมานะผมว่าตัวนี้เสียงดีลูกค้าฟังแนวรถนอกรถด้วยนะฮะนอกรถด้วยก็จะมี ที่ตั้ง pre นะฮะที่ตั้ง pre ไว้ที่ตรงตำแหน่งตรงนี้เป็น pre 7 band ถามว่าถ้าไม่ติดตรงนี้ติดตรงอื่นได้ไหมก็ติดตรงนี้ได้นะครับติดตำแหน่งตรงนี้ได้นะแต่ว่ามันต้องเจาะด้านในหน่อยลูกค้าไม่อยากให้เจาะรถนะครับก็ไปห้อยไว้ตรงนู้นได้เพราะว่ารถพวกนี้มันจะเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมครับก็ไม่ขวางขาอะไรนะ ก็ไว้ด้านล่างได้นะครับ งานติดตั้งทั้งคันเนี่ยคันนี้จะมี damp หมดทั้งคันเลยนะครับตั้งแต่หลังคา เนี่ย damp ใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ประตู4บานนะครับประตู4บานแล้วก็มีฝาท้ายนะฝาท้ายด้วย แล้วก็มีตรงหลุมวางตู้นี้คันนี้จะ damp หมดเลยนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะ ช่วยลดเสียงรบกวนได้เสียงฝนตกกระทบหลังคาก็ดังป๊อกแป้งแป้งก็จะช่วยได้นะครับ ก็ส่วนคันนี้ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น3ทางนะครับก็คือลูกค้าจะเน้นฟังนอกรถด้วยแต่ไม่อยากเจาะประตูนะก็ ติดตั้งลำโพง6นิ้วนะครับพร้อม tweeter horn แล้วก็ super tweeter ติดไว้ที่หูช้างอันนี้ก็จะมีหูช้างตรงรุ่นมานะครับไม่ได้ปั้นเองนะครับอันนี้เป็นหูช้างสำเร็จตรงรุ่นนะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น3ทางฟังนอกรถได้ใสชัดเลยนะครับแล้วก็ฟังในรถนี่ก็เสียงค่อนข้างเคลียร์นะปิดประตูฟังก็เสียงก็เคลียร์ไม่ถึงกับโฉงฉางมากนะครับไม่ถึงกับแนวลั่นๆเสียงกลางไม่ค่อยเพราะปิดประตูฟังไม่ได้อันนี้ก็ยัง ปิดประตูฟังก็ยังฟังขับรถฟังเนี่ยก็ยังเสียงเพลินๆเสียงใสอยู่นะฮะ ก็ส่วนประตูหลังก็จะเป็นลำโพงรุ่นเดียวกันนะเพียงแต่ว่าอันนี้ไม่มีชุดหลังเนี่ยจะไม่มี tweeter horn ก็จะเป็น tweeter เนี่ยจะเปลี่ยนในตำแหน่งตรงนี้ใหม่นะก็เพียงแต่ว่าฝังไว้ในหลุมเดิมนะ ก็ใช้รุ่นเดียวกับด้านหน้านะครับ นะก็อันนี้ก็จะเป็น6นิ้วนะครับ ไฮไลท์รถคันนี้ก็จะอยู่ที่ตู้ท้ายรถนะครับตู้ด้านท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นตู้10นิ้วนะฮะ10นิ้ว แม่เหล็ก180นะฮะก็เน้นฟังนอกรถด้วยนะครับแล้วก็ พื้นที่วางของก็ยังวางได้อยู่นะฮะ ก็จะเป็นสูตรที่ผมทำอยู่ประจำสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่อยากให้ตู้มันสูงใหญ่มากนะครับก็เน้นฟังมันๆนอกรถพอได้นะครับไม่ถึงกับบึ้มบั้มมากนะมันก็ ไม่สู้ตู้ใหญ่นะแต่ว่าดีกว่า ตู้ด้านข้างนี้แน่นอนกรณีถ้าเพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นแนวฟังดังนอกรถนะครับบ้างนะครับ ตู้ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นตู้เปิดนะครับตู้เปิดมันก็จะใส่2ดอกเนี่ยหนึ่งบางคนอย่างลูกค้าคันนี้เขาไม่ชอบเพราะว่ามันปูดออกมาอย่างนี้นะ เขาไม่ชอบแล้วก็รถรุ่นนี้มันจะใส่ได้ข้างเดียวใส่ด้านนี้นะครับก็ด้านนี้มันจะเป็นแอร์มันจะมาบังไม่ได้นะครับตรงนี้มันเป็นช่องดูดแอร์ แต่ถ้าจะฟังนอกรถตีแบบนี้จะเหมาะกว่าตัวตีตู้ไม่สูงนะครับดูเหมือนมันสูงนะไม่สูงนะครับ ตู้จะสูงอยู่แค่คืบเดียวเองนะครับดูมือผม คืบเดียวเองแล้วก็ ตัวเบาะเนี่ยก็เอนมาได้นะ เอนมาในตำแหน่งที่ล็อกสุดท้ายที่แนวนั่งนะครับไม่ถึงกับล็อกสุดท้ายนะครับแต่ว่าก็อยู่ในตำแหน่งของแนวนั่งนั่งที่แบบนั่งสบายไม่เมื่อยหลัง ถามว่ามันทำให้เอนกว่านี้ได้ไหมก็ได้ครับเพียงแต่ว่าลูกค้ารถคันนี้เขาบอกว่า เขาไม่ค่อยมีคนนั่งหลังอยู่แล้วก็เลยทำตู้ด้านนี้ให้มันกว้าง มันจะได้วางของได้กว้างๆนะครับแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็ทำตามโจทย์ลูกค้าไปนะ เพราะว่าถ้าเอนมามากนะฮะตรงนี้มันก็จะเหลือพื้นที่วางของเล็กลงนะฮะก็แลกกันแล้วแต่ส่วนเรื่องเสียงไม่มีปัญหาอะไร จะให้มันเอนมากเอนน้อยก็ได้นะครับทำได้หมดนะครับ ส่วนนี้ก็ลูกค้าทำเป็นตู้ใสเนาะก็กัดเป็นโลโก้ของชื่อลูกค้านะครับ ถ้าเป็นแนวที่ฟังมันๆนอกรถได้เนี่ยถ้าเน้นปาร์ตี้เลยนะครับก็ตั้งเสียงกลางตรงนี้อีกสักคู่หนึ่งนะฮะ ก็ฟังนอกรถได้ครบวงแล้วนะครับ แต่นี้ลูกค้าเขาไม่เอาเขาเอาแค่พอประมาณนะเอาทรงแล้วก็มีแสงไฟนิดหน่อยนะ ก็จะมีเพิ่มเติมก็จะมีตกแต่งเรื่องไฟส่องพื้นอะไรเงี้ยเราก็จะทำให้เลยทีเดียวนะ
ก็เอามาให้ดูอีกหนึ่ง ตัวเลือกอีกหนึ่งแนวทางสำหรับ ท่านลูกค้าที่กำลังตัดสินใจจะติดเครื่องเสียงในรถ SUV แล้วก็ ยังหาแนวทางอยู่ก็อันนี้เอามาให้ดูอีกหนึ่งแนวทางให้ลูกค้าได้ตัดสินใจนะฮะก็สนใจงานติดตั้งนะครับก็ติดต่อได้ทางหน้าแฟนเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์นะฮะ ทิ้งคำถามเอาไว้ใน inbox นะครับเดี๋ยวผมว่างผมจะเข้าไปตอบนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการคำตอบที่รวดเร็วก็แนะนำให้โทรคุยจะสะดวกกว่านะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 ส่วนช่องทางทาง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ